สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 11 มีนาคมครับ 2566 นะครับก็จัดกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมีการถ่ายทอดสดนะครับทางช่อง 3 HD นะครับหมายเลข 33 ครับตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเช่นเคยนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของคุณสมจิตแว่นแก้วครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักก่อนนะครับพักยก 24 นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัตินะครับฝากถอนโอนไวนะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากลางอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบังทุนครับขั้นต่ำ10 บาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ @pk24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยก 24 เท่านั้นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ @pk24 นะครับ มาดูกันที่คู่ที่1นะครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นก้องทัพยาสอกินมีนะครับต่อน้ำหนัก 1 ปอนด์ครับให้กับเตียวหุยหนุ่ย93นะครับในพิกัด 116 กับ 117 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับก้องทัพยาสอกินมีครับนักชกวัย 18 ปีนะครับจากจังหวัดชลบุรีครับก็เป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องครับสำหรับเจ้าก้องทัพยานะวงนอกเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงนะครับอาวุธจัดจ้านเลยนะครับหมัดศอกคมครับวงในก็มีขวางแทงสู้นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สอกินมีครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็แพ้คะแนนครับให้กับเพชรกฤษดาพักยกทีเฮชนะครับที่อตก3จังหวัดนนทบุรีนะครับส่วนคู่ชกนะครับเป็นเตียวหุยหน่วย93ครับนักชกวัย 19 ปีนะครับจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ก็เป็นมวยขวานะสำหรับเตียวหุยนะครับเป็นมวยขวาอาวุธหนักแรงเลยนะครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดนะครับหมัดศอกแรงครับกล้าแลกกล้าสวนนะครับเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะครับก็เก็บตัวที่ซ้อมอยู่ที่วอวังพรมนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะน็อกที่3ครับมะเฟืองเกศทรงฤทธิ์นะครับที่อตก3จังหวัดนนทบุรีนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ประเภทอาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับโอกาสไม่ครบ5ยกสูงมากนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ทางด้านของก้องทัพยาสอกินมีครับหรือว่าเจ้าก้องทัพยาสิทธพยานะครับจังหวะฝีมือวงนอกดูดีกว่านะเตะขวาต่อยขวานะครับหลักเหลี่ยมฝีมือนี่จะดีกว่านะครับกระดูกมวยการผ่านมวยก็ถือว่าดีกว่านะครับถ้าไม่พลาดไปโดนเตะยางแตกนะครับโดนหมัดโดนศอกของเจ้าเตียวหุยนับน็อกไปก่อนเนี่ยผมมองว่าท้ายๆนะครับหลักเหลี่ยมลูกแก้ลูกกันเนี่ยจะดีกว่านะครับวันนี้มองว่าน่าจะแจ้งเกิดได้นะครับออกชอบไปที่ก้องทัพยาสอกินมีนะครับ มาดูกันที่คู่ที่ 2 ของรายการครับชิงแชมป์ว่าง 115 ปอนด์ครับของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ครับพบกับดินเนื้อทองดาบพง 191 นะครับในพิกัด 115 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ครับนักชกวัย 17 ปีนะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับก็เป็นรุ่นน้องนะครับเป็นมวยฝีมือนะครับสำหรับเจ้ายอดกตัญญูนะเป็นมวยขวานะครับจังหวะ2ครับตั้งรับจับทางนะครับเตะขวาต่อยขวานะครับดักเตะดักแทงครับจังหวะฝีมือดีนะครับเมื่อก่อนก็เป็นมวยเข่านะครับแต่ว่าหลังๆนี่ก็พัฒนานะมาเป็นมวยฝีมือนะครับสำหรับฐานะของเจ้ายอดกตัญญูนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับไฟต์ล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็ชนะคะแนนโฟวิวศรีเจริญทรัพย์ครับที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับส่วนคู่ชกนะครับเป็นรุ่นพี่ครับดินเนื้อทองดาบพง 191นะครับนักชกวัย 21 ปีครับจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เป็นมวยเข่านะครับสำหรับดินเนื้อทองนะประเภทวงในครับหัวคอล็อกคอปั้มตีนะครับยัดไส้บูรุดันนะครับระยะประชิดมีศอกครับที่อันตรายนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับเป็นมวยเข่าปอนใจปลายแรงนะครับสำหรับดินเนื้อทองนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ทีเด็ด 99 นะครับไฟต์ล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะน็อกที่3ครับยอดอุดรออุดรครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นการชิงแชมป์ว่างครับในรุ่น 115 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสดบทเก๋าครับสดนี่ก็ต้องอยู่ที่ยอดกตัญญูนะครับประเภทเก๋านะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ดินเนื้อทองนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ดินเนื้อทองดาบพง 191นะครับเป็นรุ่นพี่ครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่าเยอะนะครับพิกัด 115 ปอนด์เนี่ยถือว่าเป็นเวทธรรมชาติของเจ้าดินเนื้อทองนะครับเพราะว่าได้ชกในเวทนี้อยู่เป็นประจำนะครับเจ้ายอดกตัญญูนี่ถือว่าปล่อยเวทขึ้นมา 115 ครั้งแรกนะครับต้นๆเนี่ยอาจจะสู้ได้นะครับแต่ว่าได้ท้ายนะครับทีต่อทีโดนต่อโดนเบียดไปเบียดมานะครับโดยเฉพาะวงในเนี่ยดูว่าทางด้านของดินเนื้อทองเนี่ยดูจะแข็งแกร่งกว่านะครับ กระดูกมวยนะครับหัวจิตหัวใจธาตุมวยท้ายๆเนี่ยดูว่าดินเนื้อทองนะเขาจะมั่นคงกว่านะครับก็เลยออกชอบไปที่ดินเนื้อทองดาบพง 191 นะครับดูแข็งแกร่งกว่านะครับจะเอาชนะรุ่นน้องอย่างยอดกตัญญูจิตมังนนท์ไปได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการนะครับออกชอบไปที่ดินเนื้อทองนะครับ มาดูกันที่คู่ที่3ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับศักดิ์เล็กเกียรติทรงฤทธิ์นะครับพบกับโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับครับในพิกัด 126 ปอนด์นะครับศักดิ์เล็กเกียรติทรงฤทธิ์นะครับหรือว่าเจ้าศักดิ์เล็กโกโก้แลนด์เชียงรายนะครับหรือว่าเจ้าศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับนักชกวัย 21 ปีครับจากจังหวัดพัทลุงนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทวงในปั้มรัดฟัดตีนะครับวงนอกเตะขวาต่อยขวานะครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับสำหรับทางด้านของศักดิ์เล็กนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่เกียรติทรงฤทธิ์นะครับไฟต์ล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็แพ้คะแนนครับให้กับพงศิริสสต้อย8ริ้วนะครับที่อตก3จังหวัดนนทบุรีนะครับส่วนคู่ชกนะครับเป็นโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับครับนักชกวัย 27 ปีนะครับจากประเทศบราซิลครับ ก็เป็นมวยขวานะครับอาวุธหนักแรงเลยนะครับสำหรับโนริสันนะเปิดเกมเตะขวาต่อยขวานะครับต่อยท้องต่อยหน้าครับวงในล็อกลัดมัดตีนะครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตไฟท์คลับนะครับไฟต์ล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็ชนะคะแนนภูผาพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายนะประเภทมวยเข่ารุ่นน้องนะครับในเหนียวครับวงนอกเตะต่อยแรงนะครับก็ต้องอยู่ที่ศักดิ์เล็กนะครับประเภทรุ่นพี่ครับอาวุธหนักแรงนะครับเขาในได้นะครับวงนอกก็มีลูกหนักเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ทางของโนริสันนะครับก็ถือว่าน่าดูมากนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ทางด้านของโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับนะครับมองว่าสภาพร่างกายดูสดกว่านะธาตุมวยหัวจิตหัวใจนะครับแรงปลายเนี่ยผมดูว่าทางด้านของโนริสันเนี่ยเขาจะมั่นคงกว่านะครับชกกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเนี่ยเหมือนชกในบ้านในถิ่นนะครับศักดิ์เล็กในไฟต์ล่าสุดนี้มีแผ่วปลายนะไปปลายมียุบมีช็อตนะครับวันนี้มาเจอมวยทรงแข็งแกร่งอย่างเจ้าโนริสันเนี่ยผมมองว่าท้ายๆนะครับผมมองว่าน่าจะต้านไม่อยู่นะสำหรับศักดิ์เล็กนะครับออกชอบไปที่โนริสันภูเก็ตไฟท์คลับนะครับท้ายๆดูการยืนระยะนะครับธาตุมวยหัวจิตหัวใจดูมั่นคงกว่านะครับวันนี้น่าจะเบียดครับเอาชนะทางของศักดิ์เล็กไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่โนริสันภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ มาดูกันที่คู่ที่4ครับผู้ปิดท้ายรายการในสัปดาห์นี้ครับสิงห์จิตเมืองนนท์นะครับพบกับราชมงคลทีเคยุทธนาครับในพิกัด116 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับสิงห์จิตเมืองนนท์ครับนักชกวัย 24 ปีนะครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ก็เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเลยนะครับสำหรับเจ้าสิงห์นะวงนอกเตะขวาต่อยขวานะครับเตะหนักต่อยแรงครับหมัดสวนศอกสวนแรงนะครับอาวุธหลากหลายครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับเป็นมวยคนจัดนะครับสำหรับฐานะของสิงห์ครับไฟต์ล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้น็อกที่3ครับให้กับ Tomorrow Elite Group Academy นะครับส่วนคู่ชกนะครับเป็นราชมงคลทีเคยุทธนาครับหรือว่าเจ้าราชมงคลแม่ทองใบรีไซเคิลนะครับนักชกวัย 16 ปีครับจากนครราชสีมานะครับก็เป็นมวยเข่านะครับสำหรับราชมงคลนะวงในเดินจับเดินตีนะครับวงนอกก็เตะต่อยรุนแรงครับเป็นมวยอาวุธหนักแรงนะครับหัวจิตหัวใจดีนะครับสำหรับฐานะของราชมงคลนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ทีเคยุทธนานะครับไฟต์ล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้น็อกที่3ครับให้กับเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรีนะครับที่อตก3จังหวัดนนทบุรีนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ทางด้านของสิงห์จิตเมืองนนท์นะครับเป็นรุ่นพี่ครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่านะครับหมัดศอกนี่ถือว่ามีลุ้นเช็คบิลได้นะครับเป็นมวยคนจัดด้วยนะครับน่าเชื่อบรรยากาศในเวทีเนี่ยผมมองว่าดูดีกว่านะครับถ้าแพ้ก็แพ้วงในนะครับต้นๆในทรงมวยไปก่อนแน่นอนนะครับราชมงคลเนี่ยผมมองว่าช่วงหลังในสภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับและเคยแพ้มาด้วยนะครับในอดีตเคยแพ้มา1ครั้งนะสำหรับฐานะของราชมงคลนะครับวันนี้ดูเสียเปรียบหลายอย่างนะครับออกชอบไปที่สิงห์จิตเมืองนนท์นะครับวันนี้จะเอาชนะราชมงคลทีเคยุทธนาครับย้ำแค้นได้ครั้งหนึ่งนะสำหรับคู่ปิดท้ายรายการนะครับออกชอบไปที่สิงห์จิตเมืองนนท์นะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆนะครับชอบที่สุดในรายการครับผมออกชอบไปที่ดินเนื้อทองดาบพง191อ่ะนะครับมองว่ากระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่านะครับวงในนิวดูดุดันมากอ่ะนะช่วงหลังนี่มีศอกมาเสริมนะถือว่าน่ากลัวมากนะสำหรับศอกของเจ้าดินเนื้อทองอ่ะนะครับช่วงหลังนี่ดูครบเครื่องขึ้นนะครับทีต่อทีดูแข็งแกร่งกว่านะครับเบียดไปเบียดมานะครับทีต่อทีครับวันนี้ชกกันในพิกัด115 ปอนด์เนี่ยดูว่าเจ้าดินเนื้อทองนะจะชกในเวทนี้อยู่เป็นประจำนะครับเจ้ายอดกตัญญูนี่ถือว่าปล่อยเวทขึ้นมาครั้งแรกนะครับบทเบียดที่ต่อทีเนี่ยผมมองว่าวันนี้น่าจะต้านไม่อยู่นะครับชอบที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่ดินเนื้อทองดาบพง191นะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่ 11 มีนาคม 2566 นะครับจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับถ่ายทอดสดนะครับทางช่อง 3 HD ครับหมายเลข 33 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ